ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ สิบสอง เดือนที่ หก ในหัวข้อเรื่อง จงยอมรับและป่าวประกาศความจริง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เอเฟซัสบทที่สามข้อที่ยี่สิบ ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้ มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา พี่น้องคะ คุณตระหนักหรือไม่ว่ามีฤทธิ์อำนาจบางอย่างที่ทำงานอยู่ภายในตัวคุณ ใช่แล้ว คุณมีชีวิตนิรันดร์ในตัวคุณ และชีวิตนั้นให้ฤทธิ์อำนาจแก่คุณเหนือความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ และความอ่อนแอ คุณมีฤทธิ์อำนาจที่จะขับไล่วิญญาณชั่ว รักษาโรคภัยไข้เจ็บ และบำบัดโรค คุณได้รับการเสริมพลังที่จะมีชีวิตอย่างมีชัยชนะ และความเจริญรุ่งเรืองที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฤทธิ์อำนาจนี้ในตัวคุณถูกกระตุ้นด้วยการยอมรับและการป่าวประกาศ ถ้าคุณไม่ยอมรับก็จะไม่เกิดผล บางครั้งบางคนอาจปฏิเสธในสิ่งที่ตนมี เพื่อให้ดูถ่อมตัว เช่น ถ้าคุณพูดกับพวกเขาว่า โอ้ คุณมีฤทธิ์อำนาจจริงๆ คำตอบทั่วไปของพวกเขาคือ ฉันไม่มีฤทธิ์อำนาจเลย มีแต่พระเยซูเท่านั้นที่มีฤทธิ์อำนาจ แต่พวกเขาคิดผิด พระเยซูตรัสในลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้าว่า นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย พี่น้องคะ อย่าปฏิเสธสิ่งที่พระองค์ประทานให้แก่คุณ เพียงเพราะคุณคิดว่าคุณกำลังถ่อมตัว แต่จงยอมรับและกล่าวยืนยันว่า พระเยซูทรงประทานฤทธิ์อำนาจให้แก่คุณ เพื่อทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นั่นคือฤทธิ์อำนาจเหนือทุกสิ่ง ลองคิดดู พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรา เพื่อสถิตอยู่ในตัวเรา คุณคิดว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ภายในตัวคุณ พระวิญญาณบริสุทธิ์คือใคร พระวิญญาณบริสุทธิ์คือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า กิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดกล่าวว่า แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน นั่นหมายความว่า เมื่อคุณได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะได้รับฤทธิ์อำนาจ พี่น้องคะ จงสังเกตวิธีที่พระเยซูตรัส พระองค์ตรัสว่า เพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์อย่างไร พระองค์ก็ทรงให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์อย่างนั้น ยอห์นบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบหก บางคนอาจคิดว่า พระองค์หยิ่งเกินไปที่ตรัสเช่นนั้น แต่พระองค์กำลังป่าวประกาศความจริง พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวไว้หรือว่า พระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราก็เป็นเช่นนั้นในโลกนี้ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ด พี่น้องคะ จงยอมรับและป่าวประกาศว่า คุณเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ จงให้สิ่งนี้อยู่ในการตระหนักรู้ของภาษาประจำวันของคุณ เหมือนกับผู้เผยพระวจนะมีคา จงป่าวประกาศว่า แต่สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเต็มด้วยฤทธิ์เดช คือด้วยพระวิญญาณของพระยาเวห์ มีคาบทที่สามข้อที่แปด นั่นคือวิธีที่คุณเปิดใช้ฤทธิ์อำนาจฝ่ายวิญญาณ การพูดในลักษณะนี้จะฆ่าเนื้องอกหรือโรคใดๆ ที่พยายามจะโผล่หัวที่น่าเกลียดขึ้นมาในร่างกายของคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจโดยพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า และสามารถทำได้ทุกสิ่งผ่านทางพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังฉัน ฉันดำเนินชีวิตในสุขภาพที่ดีจากพระเจ้า ความเจริญรุ่งเรืองไม่มีที่สิ้นสุด และความแข็งแกร่งเหนือธรรมชาติ ฉันมีชัยชนะเหนือความทุกข์ยากทุกอย่าง เพราะฉันทำหน้าที่ในสิทธิอำนาจ และการครอบครองของพระคริสต์ ซึ่งฉันอาศัยอยู่ เคลื่อนไหว และดำรงอยู่โดยพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงยอมรับและป่าวประกาศว่า คุณเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจ และจงให้สิ่งนี้อยู่ในการตระหนักรู้ของภาษาประจำวันของคุณนะคะ เพราะนี่คือวิธีที่คุณจะเปิดใช้ฤทธิ์อำนาจฝ่ายวิญญาณ และการพูดในลักษณะนี้จะฆ่าเนื้องอก หรือโรคใดๆก็ตาม ที่พยายามจะโผล่หัวที่น่าเกลียด ขึ้นมาในร่างกายของคุณได้ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์